ทุกคนจ๋ามาเร็วมาเร็วมาสร้างรายได้แบบด่วนรวดเร็วที่สุดใน Facebook กันจ้า ก่อนฟังอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้ คลิป reel คลิปสั้น หารายได้ได้เร็วที่สุดแล้วทุกคน มาเร็ว มาทำกัน และอีกอย่างนะคะ คลิปสั้นเนี่ย แค่หนึ่งนาทีขึ้นไปแค่นั้นเอง ง่ายที่สุดง่ายมากๆ ถ้าอยากสร้างรายได้ ฉะนั้น อย่าเพิ่งใส่เพลงนะทุกคน หรือจะใส่เพลงก็ได้นะ ถ้าคลิปนั้นคุณไม่ได้อยากได้รายได้นะคะ ไม่ได้ว่ากันนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Facebook เขากำลังเปิดโอกาสนะคะ ให้ทุกคนนะคะที่อยากสร้างรายได้จาก Reels นะคะ ให้มีรายได้ได้เร็วขึ้นนะคะ ขยันลงค่ะ ขยันลง บี้มันเข้าไปทุกคลิปทุกคลิป <laughs> เพราะตอนนี้ Facebook เปิดโอกาสแล้ว นี่จะถ่ายอย่างนี้ก็ได้ ถ่ายคู่กับหมา ถ่ายคู่กับอะไรก็ได้กับโต๊ะกับข้าวตัวเอง ถ่ายไปเลย ลงไป ลงไปแบบไม่ยั้งทุกคน ทุกวันจัดลงไปเพราะว่ามีพี่บางคนนะคะทำไม่ถึงสองเดือนก็ได้จ้ะ และอย่างเราเนี่ยเป็นคลิปแบบว่าส่วนตัวนะ หมายถึงว่าเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวนะคะ มีผู้ติดตามไม่ถึงพันเลย ก็สร้างรายได้ได้แล้ว ฉะนั้นเร็วๆ ให้ไว เราสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาใน Facebook ได้ทั้งหมด หก ช่องทางค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังขอ หนึ่ง ไลค์ หนึ่ง แชร์ แล้วก็ หนึ่ง ติดตามค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งช่องทางแรกนะคะก็คือการให้ดาวนะคะ ก็จะมีโปรแกรมดาว แล้วก็ช่องทางที่สองก็จะเป็นการให้โฆษณาในวิดีโอคลิปสั้นนะคะ หรือว่าหรือว่าเราเคยได้ยินว่า reels นะคะ แล้วก็คลิปยาวก็คือโฆษณาใน stream นะคะ แล้วก็โฆษณาในการถ่ายทอดอ่าถ่ายทอดสดวิดีโอก็คือไลฟ์นั่นแหละค่ะ แล้วก็อย่างที่ห้านี่ก็คือโบนัส แต่เรายังไม่เคยเห็นนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในคลิปของตัวเองเนี้ยเขาจะให้โบนัส เท่าที่เราไปอ่านมานะคะ แล้วก็แบบที่หกก็เป็นแบบโปรแกรมสมาชิกค่ะ ก็คือว่าถ้าเรามีคอร์สหรือว่าเราแบบน่าสนใจแล้วคนอื่นแบบว่าอยากติดตามเราจริงๆอย่างเงี้ยเขาจะสมัครโปรแกรมสมาชิกนั้นเข้ามาค่ะ โดยจะเป็นรายเดือนอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ แต่เราปฏิเสธไปแล้วค่ะ เราไม่เอา หวังว่ามันจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในการทำคลิปบ้างนะคะ แล้วก็สู้ๆไปด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ วิธีหารายได้จาก Facebook ทางไหนเร็วที่สุด ถ้าใครอยากทราบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ทำเพจมานะคะ แล้วก็มีการเปิดเป็นโหมดมืออาชีพในหน้าเพจ Facebook ส่วนตัวนะคะ เราพอที่จะทราบประมาณคร่าวๆได้แล้วค่ะว่า อย่างไรที่สามารถสร้างรายได้ได้เร็วที่สุด วิธีที่สร้างรายได้ได้เร็วที่สุดนั้นก็คือ วิธีที่จะสร้างรายได้ผ่าน Reels นะคะ หรือคลิปสั้นนั่นเองจ้า เราควรจะทำยังไงนั่นเหรอคะคำแนะนำนะคะ ก็คือการลงวิดีโอหรือลงคลิปสั้นๆนะคะ อย่างน้อยวันละ ห้า คลิปนะคะ ทุกวันค่ะ ต่อเนื่องเป็นเวลา สอง เดือน โดยประมาณ สอง เดือนนะคะ เท่าที่เราสังเกตนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดทำรายได้ได้เมื่อวานนี้เอง ก็เป็นเวลา สอง เดือน เป๊ะเลยค่ะ อย่างที่เขาพูดไว้ อันนี้ไม่ผิดค่ะ ขยันลงนะคะ แล้วก็ขยันลงอะไรที่แบบว่า น่าดู น่าติดตาม มีสาระบ้างอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ หรือว่าสร้างความ entertain สนุกสร้างสรรค์ใดๆก็ตามค่ะ เพราะว่าการสร้างคลิปสั้นๆนี้อาจจะโยงถึงเรื่องราวในอนาคตได้นะคะ ในการเปิดการมองเห็นแล้วก็การสร้างเพจจ้ะ